เรามาเรียนเรื่อง V-Lookup กัน นะครับ V-Lookup เนี่ยเป็นเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ดึงค่าข้อมูล ที่เราต้องการเนี่ยมาแสดงนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลอยู่แล้ว นะครับ เรามีฐานข้อมูลอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องการเราไม่อยากจะคีย์ซ้ำมาซ้ำไปเนี่ย เราต้องการเชื่อมมันมาแสดงเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน V-Lookup มาแสดงได้นะครับ หลายคน ไม่ค่อยเข้าใจฟังก์ชันนี้นะครับ ใช้ยังไงก็ใช้ไม่เป็น เพราะว่าไปติดยึดว่ามันมันเหมือนการเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยพัน ใช้ยากไปเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมมี Data เก่านะครับ อยู่ที่ชีตค้นหาได้แทนที่นะครับ ที่เคยเรียนกันไปแล้วนะครับ เป็นข้อมูล การออกอินวอยประจำเดือนนะครับ ของให้แก่แต่ละลูกค้านะครับ แล้วก็มีหมายเลขอินวอยมีมูลค่า ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันจะคล้ายกับที่ที่ผมสร้างใหม่ก็คือผมสร้างรหัสลูกค้าแล้วก็ชื่อลูกค้าเนี่ยนะครับแล้วประเด็นก็คือว่า ประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นคือว่าผมขี้เกียจคีย์ชื่อลูกค้านะครับ ผมมีเฉพาะรหัสลูกค้าเนี่ยผมต้องการชื่อลูกค้าเนี่ยมาแสดงเลยเนี่ยผมจะทำยังไง นะครับ จะทำยังไง นะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชัน V-Lookup นะครับ ลองมาเขียนด้วยกันนะครับช้าๆนิดนึงนะครับ อย่าไปคิดว่าเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเราคิดว่าเป็นการเขียนโปรแกรมเป็นการใช้คำสั่งอะไรที่ยากๆเนี่ย มันก็จะยากไปด้วยนะครับ ถ้าเราคิดว่ามัน มันไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มันก็ทำได้นะครับ เท่ากับ V-Lookup นะครับ โอเคนะครับ V-Lookup เราเขียนไปนะครับ วงเล็บเปิด โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ค่าที่เราจะเอาไปเชื่อมก็คือค่า เอ สอง ตรงนี้ โอเคไหมครับ เราจะเอารหัสลูกค้าเนี่ยนะครับ ไปเชื่อมกับอะไรครับ ใส่คอมมา เราเขียนตามคำแนะนำของมันเลยนะครับ นะครับเราใส่คอมมาปั๊บนะครับ ผมก็จะไปเชื่อมกับ เชื่อมกับอันเนี้ยนะครับ เชื่อมกับช่วงข้อมูลนะครับ ที่อยู่ระหว่าง ระหว่างระหว่างนี้เห็นไหมฮะเชื่อมกับรหัสลูกค้านะครับ นะครับพอดีผมจะเอาชื่อลูกค้าเนี่ยมาแสดงด้วยนะครับ ผมก็เลยลากเมาส์คุมมันไปเลย นะครับ ลากคุมลงไปข้างล่างนะนะครับ นะครับ นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้เราไปคีย์เอาเลยก็ได้นะครับ จากไหนถึงไหน นะครับ อันนี้ผมลากคุมมาจนถึงผมกดชิปนะครับ คุมมาถึง สี่ สอง แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ กดรับ สองพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อผมได้ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ไป ผมก็ทำไงต่อครับ ผมก็ผมกด enter ไปเลยนะครับ นะครับ อ่า มันจะกลับมาที่นี่ โอเคไหมครับ มันฟ้องว่าผมยังเขียน ผมยังเขียนสูตรไม่ถูกต้องไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราไปใส่ต่อนะครับ โอเค ได้ละ ได้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ใส่คอมมาไป นะครับใส่คอมมาไปแล้วผมก็ใส่มันให้ใส่อะไรต่อครับมันแนะนำให้ใส่คอลัมน์ index number ซึ่งหมายถึงหมายถึงอะไรครับ หมายถึง ลำดับคอลัมน์นะครับที่ ที่ฐานข้อมูลหลักของเราเนี่ยนะครับนะครับที่เนี่ยที่ค้นหาแทนที่เนี่ยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเรา เราเรา เอาข้อมูลมาชนกับมันใช่ไหมครับ เอาข้อมูลรหัสรหัสลูกค้าเนี่ยนะครับมาชนกับมัน เราจะนับรหัสลูกค้าเนี่ยนะครับเป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง นะครับส่วนคอลัมน์ที่เราต้องการเอามาโชว์เนี่ยเราก็นับ ไปเป็นคอลัมน์ที่สองใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการเอาประเภทลูกค้ามาโชว์เราก็นับต่อไปเป็นครับที่สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เราต้องลากคุมนะครับลากเมาส์คุม นะครับเล้ง ถึงจะถึงจะเอามาใช้ได้นะครับอันนี้ผมลากไว้แค่แค่ชื่อลูกค้าก็คือคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ที่สองโอเคไหมครับผมก็ไปใส่สอง นะครับ ใส่คอมมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่สองนะครับแล้วผมก็ใส่คอมมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเลือกเลือก false ครับผม นะครับ false นะครับตรงนี้ก็เลือกตามผมได้เลยนะครับกด enter ปั๊บนะครับ นิดหนึ่งมี error นิดหนึ่งนะครับดูที่หนึ่งผมเขียนอะไรสูตรอะไรผิดตรงไหนโอเคครับนิดหนึ่งก็คือ เอ่อผม ต้องใส่สูตรแบบนี้ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือใส่สองนะครับผมไม่ต้องใส่คำว่าชีต เอ่อ ชีตสี่เครื่องหมายตกใจอะไรเงี้ยนะครับใส่อย่างเงี้ยแล้วแล้วก็มันก็จะโอเคนะครับก็เขียนสูตรตามนี้ นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้ชื่อลูกค้าขึ้นมาเชื่อมแล้ว ผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ ก่อนนิดนึงนะครับผมกด เอฟ สอง นะครับ เพื่อจะเอาเอาสูตรมามาโชว์มาแก้ไขก็แล้วแต่นะครับผมเขียน V-Lookup โอเคไหมครับผมเลือก เอ สอง ก็คือก็คือตรงนี้โอเคไหมครับแล้วก็ผมใส่คอมมานะครับแล้วผมไปเลือก นะครับผมไปเลือกเลือกอะไรครับเลือกชีตนี้ นะครับเลือกชีตนี้ นะครับแล้วก็ลากเมาส์คุมนะครับจาก บี สอง เนี่ยไปจนถึง ซี สองพันแปดร้อยหนึ่งโอเคไหมครับ C ไปถึง C C สองพันแปดร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับซึ่งถ้าเราถ้าเราเขียนสูตรเป็นเราก็เขียนชื่อชีตไปเลยใส่เครื่องหมายตกใจนะครับแล้วก็ใส่ ช่วงข้อมูลนะครับระหว่าง ระหว่างไหนถึงไหนโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราใส่เครื่องหมายคอมมานะครับเรากลับไปนับนิดนึงนะครับว่า คอลัมน์ลำดับคอลัมน์ นะครับ ที่เราจะเอาข้อมูลมาโชว์กันเป็นลำดับคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเราลากข้อมูลคุมสองคอลัมน์นี้งั้นคอลัมน์ B เนี่ยก็จะเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ C ก็เป็นคอลัมน์ที่สองที่เราจะมาแสดงใช่ไหมครับเราก็เลือกเราก็ใส่ว่าเป็นสอง นะครับใส่สองไว้นะครับแล้วใส่คอมมาแล้วก็ใส่ ใส่ for นะครับใส่วงเล็บปิดนะครับ enter เราก็จะได้ชื่อลูกค้าเนี่ยมาโชว์ ใช่ไหมครับลูกค้ามาโชว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะ copy จากบนลงล่างได้เลย เห็นไหมครับ นะครับผมก็ copy ใส่ลงไป นะครับ นะครับ Control V ครับผม ก็จะได้ ชื่อ ทั้งหมดมาแสดง อย่างง่ายดายเห็นไหมครับ V-Lookup ไม่ไม่ยากนะครับทำนองเดียวกันนะครับทำนองเดียวกันสมมุติว่าผมจะเอา เอาอะไรครับเอาประเภท ประเภทลูกค้ามาแสดงด้วย นะครับเอามาแสดงด้วยเนี่ยผมจะเขียนสูตรยังไงเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับมันก็จะ มันจะเขียนสูตรว่าเท่ากับ V-Lookup โอเคไหมครับ V-Lookup ใส่เครื่องหมายเปิดโอเควงเล็บเปิดครับผม ก็ก็เป็น เอ สอง ไปชนเหมือนกัน นะครับ ถูกไหมครับ เอ สอง เราคือตรงนี้โอเคไหมครับหรือเอาเมาส์คลิกเอาก็ได้ใครไม่ค่อยเข้าใจเอาเมาส์คลิกเอา นะครับใส่เครื่องหมายคอมมานะครับกลับไป นะครับ นะครับกลับไปที่ ที่ ชีตนี้นะครับ เราจำเป็นต้องลาก กันเยอะนิดนึงนะครับอันตัวแรกที่เอามาชนก็คือ B บี สอง ใช่ไหมครับ เราจะประเภทลูกค้าใช่ไหมครับต้องลากคุมถึงประเภทลูกค้าโอเคไหมครับ นะครับ ผมลากคุมไว้ถึง invoice number ไว้ก่อนนะครับ นะครับ ผมดึงลงมาถึงข้างล่าง นะครับ ดึงลงมาถึง อะไรครับ ถึง ถึงนี้เลยนะครับ นะครับ ก็กด นะครับ มาแล้วนะครับ กดโอเคไปนะครับเราเราก็ไป ไปคลิกตรงนี้นิดหนึ่งโทษครับ ยังเขียนสูตรไม่เสร็จนะครับ นะครับ กด ก็ใส่เครื่องหมายคอมมาตรงนี้นะครับหมายตรงนี้ใส่ใส่เท่าไหร่ครับต่อไปเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับเราก็ไปนับ นะครับลำดับที่เท่าไหร่ครับ นะครับ อันนี้คือ ลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับข้อมูลรหัสลูกค้า สองสามสี่ห้าหกโอเคไหมครับหกเราก็มาใส่หกที่ ที่สูตรเรานะครับ นะครับอันนี้ไม่ต้องใส่ชีตสี่นะครับใส่หกเลย โอเคไหมครับใส่หกเราก็ใส่โฟ วงเล็บปิดครับผม นะครับแค่นี้นะครับเราลองเช็คสูตรซิ ผิดไหมครับผิดแน่นอนเลยนะครับ ผิดแน่นอนนะผิดตรงนี้ นะครับ พอดีเรา คลิกไปคลิกมาเนี่ยนะครับมัน มันก็เลย เปลี่ยนสูตรตรงนี้ของเราเนี่ยนะครับให้กลายเป็นชีตสี่นะครับซึ่งผิดนะครับเราแก้แก้นะครับผมจะแก้ชื่อมันนิดนึง นะครับชื่อชีต ว่าค้นหาและแทนที่ใช่ไหมครับ คีย์อะไรก็ได้ครับ ค้นหาแทนที่นะครับ เขียนให้ถูกแล้วกัน เขียนไหมครับผมใส่ตรงนี้ผม enter นะครับยังไม่ถูกนิดหนึ่งแสดงว่าชื่อผมผิดแน่นอนนะครับนะครับ ผิดก็ดีครับ แก้ให้มันถูกแค่นั้นเองนะครับเขียนไหมครับถูกไหมครับดูซิถูกแล้วนะครับ enter อีกทีนึงนะครับ ผมก็ได้มาละต่างประเทศครับ ยังงงอยู่ไหมเดี๋ยวผม copy ก่อนนะครับ copy copy ถึงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะครับเรา copy ถึงข้างล่างเลยก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ กลับมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงสูตรนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราเขียนว่า V-Lookup โอเคไหมครับ เอ สอง ก็คืออันนี้รหัสลูกค้าเราเราจะไปชนชนกับชีตค้นหาได้แทนที่ตั้งแต่ บี สอง จนถึงนะครับ แต่ บี สอง บี สอง คือรหัสลูกค้าเรานะครับ ถึง invoice number H ถึงข้างล่างเลย สองพันแปดร้อยหนึ่งโอเคไหมครับ แปดร้อยหนึ่งเลยนะครับนะครับ แล้วก็คอมมาใช่ไหมครับ นับไปถึงลำดับที่หกแถวที่หกที่เราจะเอาไอ้คำว่าต่างประเทศในประเทศอะไรมาโชว์เนี่ยมันอยู่แถวที่หกนะครับ เริ่มนับตั้งแต่รหัสลูกค้าในชีตค้นหาในแทนที่โอเคไหมครับเราใส่คอมมาแล้วใส่โฟนะครับวงเล็บปิดแล้วก็ enter อย่าไปคิดว่าเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับถ้าคิดว่าเป็นการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะมันจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเห็นไหมครับ มีแค่ใส่ค่าสีค่าลงไปนะครับ แค่นี้มันก็ถูกแล้วนะครับหรือคลิกไปคลิกมาเนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับ อย่าไปคิดมากลองฝึกทำครับผมนะครับ ฝึกทำบ่อยๆก็จะจะได้นะครับ ทีนี้มันมันมีเงื่อนไขอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอ่อบางทีเนี่ยมันอาจจะจะมี error นะครับ เราเราสามารถไปไปซอสนะครับซอสตามรหัสลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ซอสตามตาม field หรือคอลัมน์ที่เราเราจะเอาไปชนกันนะเอาข้อมูลไปชนกันนะครับ ที่ฐานข้อมูลหลักเรานะครับ เรียงจากน้อยไปหามากไว้ก่อนนะครับแล้วมันก็จะก็จะไม่ไม่มีปัญหานะครับ